สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ชาวกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือนนะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ค่ะ ก็สำหรับรายเดือนเนี่ยจะมีไพ่โป๊กเกอร์ด้วยนะคะ เป็นพลังงานความรักหรือว่าจะเป็นพลังงานทั่วไปก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าจะจับใบไหนขึ้นมาได้เนาะ ก็สำหรับไพ่ Romantic Oracles นะคะ เดี๋ยวอ่านให้ช่วงท้ายคลิปนะคะ ถ้าเกิดว่าฟังในส่วนของคนโสดจบแล้วก็สามารถที่จะไปฟังท้ายคลิปได้นะคะ เพื่อผลประโยชน์ของคุณเองเนาะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เมย์จะเริ่มอ่านจากคนโสดที่มีคนคุยหรือว่ามีประเด็นความรักก่อน แล้วก็จะอ่านในส่วนของคนมีคู่นะคะ ช่วงหลัง ไพ่ใบแรกหมายถึงตัวตนของคุณกรกฎนะคะ ใบที่สองหมายถึงบทสรุปความรัก ใบที่สามหมายถึงตัวตนของคนที่คุณกรกฎคิดถึงหรือว่าคู่ของคุณนะ ก็ เดือนนี้นะคะธันวาคมสิ้นปีนี้ คุณได้ไพ่ The Strength แล้วก็สิบดาบกลับหัวทั้งสองใบเลยนะ อืม อย่างที่เมย์บอกนะว่าในเรื่องของงานของคุณน่ะ คุณมีงานเยอะนะคะ แล้วก็เมย์ก็เตือนแล้วว่า งานเยอะเงินดี แต่ว่ายังไงก็ต้อง เหมือนกับ เลือกอะค่ะนะทำในสิ่งที่มันดีที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณทำทุกอย่างเนี่ย เดี๋ยวคุณจะหมดแรงแล้วก็จะเหนื่อยใช่ปะก็นี่แหละนะ ในส่วนของเรื่องของงานเรื่องทั่วๆไปมีความรู้สึกว่าตอนนี้คุณรู้สึกหมดแรงแล้วก็เหนื่อยนะคะ ที่คุณแบบอยากจะทำนู่นทำนี่โปรเจกต์เยอะไปหมดนะ หรือว่าเป็นคนที่ชอบแบบมีความคิดสร้างสรรค์อะไรอะคิดแบบหลายโครงการมากแหละนะ ไม่ว่าจะลงมือทำแล้วหรือยังไม่ได้ลงมือทำแต่แบบคุณเหนื่อยนะคะ ในเดือนที่แล้ว แล้วมาเดือนนี้คุณก็รู้สึก บรรยากาศแบบนั้นก็คือแบบมันก็ยังไม่จบไง เพราะว่าบางคนเนี่ยไปเริ่มทำอะไรแล้วในหลายๆอย่าง แล้วก็มันต้องไปต่อให้สุดนะคะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราเริ่มแล้วมันก็ต้องไปต่อนะ โดยเฉพาะแบบเรื่องของงานในองค์กรหรือว่าการค้าขายอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คุณก็เลยรู้สึกแบบว่าเหนื่อยอะนะ แล้วมันก็ยังไม่จบนะคะ เพราะว่าสิบดาบมันกลับหัวเมย์มองว่า ต่อเนื่องมาเลยเนี่ยสิ้นปีนี้คุณจะงานหนักนะคะ อาจจะได้ผลตอบแทนนั่นแหละ แต่ว่ามันเหนื่อยอะนะ ก็ The Strength กลับหัวนะคะ ตอนนี้คุณก็เลยรู้สึก เอ่อไม่ได้แบบว่ากระฉับกระเฉงเหมือนช่วงก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะเป็นเดือนตุลาหรือพฤศจิกาที่คุณจะรู้สึกแบบอยากทำนู่นทำนี่มาตอนนี้คุณก็เริ่มหมดไฟเหมือนกัน แต่ว่ามันต้องฟันฝ่าไปให้จบเนาะสิ่งที่เริ่มไว้แล้ว ในส่วนของความรักนะ เมย์มองว่า ถ้าคนไหนที่มีปัญหาคาราคาซังอยู่ตอนนี้คุณก็ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้เด็ดขาดนะคะสำหรับกรกฎนะ ก็ สิบดาบเนี่ยมันกลับหัวอยู่มันแปลว่าคุณยังคงจะต้องอยู่ในสถานะที่ เอ่อมีความอึดอัดใจนะคะ หรือบางคนเนี่ยถ้าโดนแฟนนอกใจอ่ะคุณก็จะรู้สึก เหมือนจะต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนหรือว่าความสัมพันธ์ที่มันไม่ซื่อไม่ตรงอ่ะนะเราก็รู้สึกทรมานนะคะ มันยังไม่จบนะ มันยังไม่จบในปีนี้นะคะ มันอาจจะต้องแบบยืดเยื้อกันไป ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด น่ะนะถึงจะไปจบนะคะในบางคน แต่ถ้าคู่ไหนที่ว่าตัดสินใจเลือกกันไปแล้วเนี่ยก็ยินดีด้วยนะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องดูไพ่ต่อนะ เพราะว่า ไพ่นี้ไว้สำหรับคนที่เขามีปัญหาและยังไม่เคลียร์กันนะคะ เพื่อเป็น guideline เนาะอืม The Strength กลับหัวก็หมายถึงว่าตัวคุณเองก็ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจอะนะ เกี่ยวกับความ สัมพันธ์ครั้งนี้อะไม่ว่าปัญหาของคุณมันจะเล็กหรือใหญ่อะตอนนี้คุณก็ยังต้องทนทนไปก่อนนะคะ ยังไม่ได้มีการตัดสินใจอะไรออกมา หรืออาจจะหมายถึงว่าคุณนั้นยอมคู่ของคุณก็ได้ Strength กลับหัวน่ะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรแล้วไม่ได้ปรับปรุงเนี่ย คุณก็เหมือนกับต้องทนเขานะสิบดาบกลับหัวแล้ว Strength ก็กลับหัวก็แปลว่าเหมือนยอมไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์ไว้ก่อน ยังไม่ตัดสินใจที่จะเลือกอะนะคะ ทีนี้พลังงานของเขานะคะ พลังงานของเขาเป็นแปดเหรียญแล้วก็สามคทากลับหัวนะ เมย์มองว่าตอนนี้ตัวเขาเองก็เหมือนพยายามที่จะ รักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้เอาไว้นะคะ ถึงแม้ว่าทางฝ่ายเขาเองก็รู้สึกนะเมย์ไม่รู้นะว่าคุณขัดแย้งกันเรื่องอะไรนะในหลายๆคู่ไม่เหมือนกัน แต่เมย์มองว่าหน้าไพ่มันขึ้นมาแบบนี้เนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดนะคะ เพราะว่าตัวทางฝั่งคู่ของคุณเขามีสามคทากลับหัวก็คือ ตัวเขาเองก็มองไม่เห็นอนาคตของความสัมพันธ์เนี่ยคนคุยของคุณเนี่ยเขารู้สึกว่า เหมือนมันมีความขัดแย้งอยู่แล้วมันไม่ได้แก้ไขอะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงด้วยอะนะ อันนี้มันเป็นดวงทั่วไปนะคะ มันก็จะแบบไปเจาะลึกเยอะไม่ได้เนาะก็แต่เขาก็ยังมีความรักให้คุณแบบสม่ำเสมอนะเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะถอนตัวออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เนี่ยเมย์ถึงบอกเดี๋ยวเมย์จะอ่านในส่วนของเอ่อรักสามเศร้านะคะ เดี๋ยวขออ่านทั่วไปก่อน ตอนนี้เมย์มองว่าคู่ของคุณเนี่ยคนคุยอ่ะเขาก็ยังอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์แล้วก็ยังให้ความรักคุณอยู่แต่เขาก็เริ่มท้อเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าความรักมันจะไปในทิศทางไหน นี่คุณสองคนอาจจะมีการแบบว่างอนกันหรือเปล่านะ ในส่วนของเอ่อเดือนที่แล้วเนี่ยต่อมาจนถึงธันวาคุณอาจจะทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้เขาเลยแบบนี้ไหมแล้วก็เลยมีปัญหากัน แต่ก็ยังยังอยู่ด้วยกันไม่ได้อยากคิดจะเลิกกันนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคู่ที่ไม่ได้มีปัญหาหนักนะ น่าจะเป็นการแบบว่าเข้าใจผิดแล้วก็ต่างฝ่ายต่างแบบ งอนอะแต่ก็แต่ก็ยังยังคุยกันอยู่ ยังไม่ได้แบบเลิกนะคะ เพราะว่ายังรักกันนั่นแหละ บทสรุปความรักนะเออดีใจด้วยนะคะ มี The World มาเนาะเดี๋ยวอะไรมันจะดีขึ้นนะคะ ตอนนี้คุณสองคนกลุ้มใจแหละจริงๆเก้าดาบก็คือเหมือนกับ อาจจะคิดมากอะนะคะ จนถึงขั้นบางคนอาจจะนอนไม่หลับ หรือว่าบางคนอาจจะหลับแต่ว่าฝันร้ายตื่นกลางดึกอะไรแบบนี้นะ ช่วงตีสามถึงตีห้าอะไรเงี้ย ถ้าคุณตื่นเนี่ย แปลว่าคุณมีความเครียดลึกนะคะ จะต้องเคลียร์ปัญหานะ อันนี้ก็บอกไว้นะคะ ช่วงนี้เมย์มองว่าทั้งคู่แหละ รู้สึก ว่าความสัมพันธ์มันมีปัญหา แต่ว่ามันมันยังไม่ได้แก้ไขไง มันอาจจะด้วยความที่ว่าคุณต่างฝ่ายต่างไม่มีเวลา โดยเฉพาะทางคุณกรกฎอย่างที่เมย์บอก คุณรู้สึกเหนื่อยๆกับงานที่มันเยอะนะ แล้วก็ยังไม่มีเวลามาให้กับเรื่องของความรักแบบเต็มที่นะคะ ก็คงจะต้องประคับประคองไปก่อนนะ จนกว่าจะสิ้นปีแหละ เพราะว่า The World มาแล้วนะคะ The World แปลว่าการจบ เอ่อรอบนะ สมบูรณ์นะคะ มันคล้ายๆกับ จริงๆมันก็คล้ายๆสิบดาบนะ แต่ว่าสิบดาบเนี่ยมันมันอาจจะเหมือนกับว่าจบปัญหา แต่ The World อ่ะ มันหมายถึงแบบ มันครบ อ่าครบองค์ประกอบอะนะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง คือมันเหมือนกับสมมุติถ้าคุณรอคอยอะไรให้มันสมบูรณ์อ่ะ มันมันคือความสมบูรณ์แบบอะนะคะ ซึ่งเมย์มองว่าตรงนี้มันอาจจะตีความได้ว่า เอ่อในกรณีอย่างที่เมย์อ่าน อันนี้อ่านทั่วไปที่ว่าปัญหาเล็กๆของคู่รักเนี่ย ก็มองว่ามันน่าจะมีการเคลียร์กันได้นะ ในเดือนมกราอะไรแบบเนี้ยนะ หลังจากที่คุณเสร็จงานแล้ว มีเวลาที่จะแบบพูดคุยอะไรกันปรับความเข้าใจนะ ความรักมันก็จะกลับมาสมบูรณ์ได้ จะพัฒนาไปได้นะคะ มองว่าคนคุยคนนี้ถึงแม้ตอนนี้จะอึดอัด แต่ว่าอนาคตเนี่ยในปีหน้าเนี่ยมันมันน่าจะลงตัวนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ในส่วนของคนที่มีแบบอาการงอนกันเล็กน้อย ทีนี้เดี๋ยวขออ่านกรณีคนที่มีรักสามเส้านะคะ แบบนี้นี่ก็เป็นถือว่าเป็นปัญหาหนักและจะต้องมีการตัดสินใจเนาะ ซึ่งเมย์อ่านให้ในเดือนที่แล้วเมย์บอกว่ามันจะต้องตัดสินใจได้แล้ว แต่ทีนี้คู่ไหนเนี่ย ถ้ามันยังไม่ตัดสินใจได้อะนะ มันลากยาวมาจนถึงสิ้นปีเนี่ย เมย์มองว่านะ ตอนนี้เนี่ยในเดือนธันวาคมเนี่ยก็ยังคงซักอยู่กับเรื่องของรักสามเส้าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวขออ่านแบบนี้เลยนะ ไม่ว่าฝ่ายไหนนะคะ จะเป็นฝ่ายที่มี เอ่อ คนอื่นเข้ามานะ ดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ เมย์มองว่า คุณสองคนยังยังคงจะต้องแบบอยู่ต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมีสามคนอยู่ในเดือนธันวานะคะ แล้วก็มันทำให้คุณสองคนไม่สบายใจแหละนะ ทั้งเขาเองก็รู้สึกว่าอนาคตมันไม่สดใส ตัวคุณเองก็รู้สึกว่าเหมือนจะต้องอดทน แล้วก็ต้องจำยอมอยู่ในสภาวะแบบนี้นะคะ อืม ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้เนี่ยความรักมันเลยเป็นแบบนี้ไง มันเป็นอะไรที่แบบกลุ้มใจนอนไม่หลับ มันคิดมากอะนะคะ มันเป็นอารมณ์แบบคิดมาก มันยังแก้ปัญหาไม่ได้ แต่ทีนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าในปีหน้านะ เอ่อ อะไรๆมันจะดีขึ้นนะ ปีหน้าไม่มองว่านี่หนึ่งถึงสามเดือนเนี่ยนะ จากเดือนธันวาเนี่ย คุณน่าที่จะจบและไอ้ ไอ้ส่วนตรงเรื่องของความสัมพันธ์รักสามเส้าตรงเนี้ยนะคะ ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนเนี่ย มันน่าจะ แก้ไขได้ The World มาแล้วนะคะ คือการแบบสมบูรณ์ จบสมบูรณ์ ถ้าไม่ว่า บทสรุปเนี่ยจะเป็นเราที่ถูกเลือกหรือว่าเรา แบบเป็นคนมีคนอื่นซะเองเราก็คือเลือกได้หรืออะไรก็ตามหรือว่าเราอาจจะเลือกอยู่คนเดียวเนี่ย มันก็คือความเปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้นทั้งนั้นนะคะเพราะว่าบอกเลยนะความสัมพันธ์รักสามเส้าไม่มีทางจบสวยนะคะมันไม่มีทางมีใครที่มีความสุข ครบทั้งสามคนมันจะต้องมีคนที่แบบเจ็บอะนะคะแล้วแต่เลยว่าจะเจ็บหนึ่งคนสองคนหรือว่าเจ็บทั้งสามคนอ่าแต่ถ้ากรณีเจ็บสามคนนี้ก็คือการยังทนอยู่ในความสัมพันธ์อะไม่มองว่าอย่างนั้นนะ ถ้าเป็นเมย์นะคะอ่าอยู่ในความสัมพันธ์รักสามเส้าเนี่ยเมย์จะตัดสินใจเป็นคนที่เดินออกมานะเพราะว่ามันเป็นการจบปัญหาได้เร็วที่สุดแล้วก็ทำได้เลยทันที โดยที่ว่าเราเนี่ยเป็นเป็นฝ่ายที่ยอมเลือกเองแล้วก็ อีกอีกสองคนเขาจะได้มีความสุขนะ นะมันก็เป็นอะไรที่มันดีที่สุดแล้วมันก็ดีกับตัวเราที่สุดด้วยนะคะการที่ว่าแบบมีมีความสัมพันธ์มากกว่าหนึ่งคนเป็นแฟนเนี่ยมันมันไม่โอเคทั้งนั้นอะเมย์ไม่สนับสนุนเลยนะคะให้ใครอยู่ในสภาวะแบบนี้นะดังนั้นเมย์มองว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยคุณจะ ช่วงต้นปีอ่ะคุณจะหลุดออกจากวงจรนี้นะก็ยินดีด้วยนะคะที่ไพ่ The World มันมาช่วยไว้ อืมโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเมย์ขออ่านคนที่แต่งงานแล้วนะคะที่อยู่ใน ความสัมพันธ์มานานแล้วเนาะ The Strength แล้วก็ สิบดาบกลับหัวนะคะเป็นไพ่ประจำตัวของคุณในเดือนธันวาคมนี้มันอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างที่เมย์บอกคุณแหละว่าคุณทำงานเยอะนะในเดือนที่แล้ว ก็ผลของการที่คุณไปเริ่มงานเริ่มธุรกิจอะไรไว้เนี่ยแหละมันก็เลยส่งผลให้ตอนนี้คุณก็เลยเหนื่อยอะค่ะเหนื่อยแล้วก็เหนื่อยต่อเนื่องเนาะสิบดาบคุณอยากให้มันจบนะอยากให้งานมันเสร็จอยากให้มันแบบเออสิ้นปีนี้จะได้แบบฉลองมีเวลาให้กับครอบครัวแต่ว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าอะไรที่เริ่มไปแล้วมันต้องทำต่อให้เสร็จแล้วอะเมย์ก็บอกแล้วว่าถ้าคุณไม่เลือก มันจะทำให้คุณโหลดมากเกินไปงานมันเยอะเกินไปนั่นแหละคุณก็เลยเครียดนะตอนนี้คุณก็ ไม่มีเวลานะคะ เนี่ยแล้วก็ไม่มีไฟในการทำงานเหมือนเมื่อก่อนด้วยนะคะ The Strength กลับหัวอ่าตอนแรกคุณจะเป็นอย่างนี้เลยนะในช่วงที่คุณก่อนที่คุณจะทำงานตรงนี้ทั้งหมดแต่ตอนนี้พอคุณทำมาครึ่งทางแล้วคุณก็รู้สึกเหนื่อยเกินไปนะคะมันเยอะมากนะถึงแม้ว่าคุณจะรอ ผลประโยชน์ผลตอบแทนที่มันมากมายแต่ว่าในในในทางกายภาพแล้วก็คือคุณก็ไม่ไหวอะนะคะช่วงนี้คุณก็เลยจะเหนื่อยเหนื่อยหน่อยแล้วความรักมันก็เลยแบบ ไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันนะคะมันอาจจะไม่ได้ romance นะถ้าคุณสองคนเคยมีอะไรที่ขัดแย้งกันอยู่แล้วเนี่ยยิ่งเหมือนกับว่าอยู่กันคนละมุมเลยนะช่วงเนี้ยนะคะก็บอกไว้แต่ว่าก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากเพราะว่าไพ่บทสรุปเนี่ย มันมี The World เข้ามานะคะก็คือว่างานคุณเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเสร็จนะแล้วก็จะได้ปรับความเข้าใจกันนะคะระหว่างคู่รักนะก็ไม่ต้องกลัวนะคะก็แต่ก็คือเดือนนี้มันอาจจะตึงๆนั่นแหละนะ ก็เลยทำให้คุณแบบว่าสองคนอาจจะรู้สึกกลุ้มใจ บางคนก็อาจจะเครียดมากจนนอนไม่หลับนะคะ เมย์มองว่าคุณน่าจะเครียดเกี่ยวกับเรื่องงานด้วย แล้วมันผสมกับ คนรักไม่เข้าใจด้วย มันก็เลยยิ่งเครียดนะ มันก็จะตึงนิดนึงในธันวาคมนะคะ แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยมันจะดีขึ้นนะ ช่วงมกรานะ The World มาแล้วนะคะ อืม พลังงานของสามีหรือภรรยาคุณเนี่ย เขาตอนนี้นะ ก็ยังดีนะ คือเขามีแปดเหรียญ ก็คือความรัก เขาพยายามจะเติมเต็มคุณตลอดเวลา ถึงแม้ว่าจะแอบน้อยใจ แต่ ก็คือรู้อะว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่ได้เป็นการว่าแบบไปออกนอกลู่นอกทางอะไร คือคุณก็ทำงานไง ก็เลยไม่มีเวลา แล้วว่าอะไรที่มันเคยทะเลาะ เคยเถียง เคยมีปัญหากันเนี่ย ตอนนี้ก็คือคุณก็ยังไม่ได้เคลียร์เขา แต่เหมือนกับว่าเขาเองก็ไม่ได้เก็บเอามันไปคิดมากจน จนทำให้อยากจะ มีปัญหาบานปลายอะค่ะ เมย์มองว่าเขาก็ยังคงเหมือนเดิมนะ ในส่วนของหน้าที่ของเขาหรือว่าความรู้สึกของเขาก็ยังแบบ ยังคงทำอะไรแบบให้คุณเหมือนเดิมแหละนะ ไม่ได้อะไรมาก แต่เขาก็เมย์มองว่าเนี่ยสามคทากับหัวในมุมมองของชีวิตสมรส เมย์มองว่าตัวเขาเองรู้สึกว่าเออช่วงนี้มันไม่มีอะไรให้ look forward มันไม่มีอะไรให้รอคอยนะ แบบอย่างเช่นปลายปีอย่างเงี้ย หรือว่าเนี่ยมันหยุดยาวอย่างเงี้ย คุณสองคนน่าจะแบบได้ไปเที่ยวกันหรือว่าพาลูกไปเที่ยว แต่ว่าคุณกรกฎก็ไม่ได้มีเวลาให้ไง เขาก็เลยแบบช่วงนี้ก็เลยจะมองความรักเป็นแบบมันไม่มีอะไรให้ให้รอคอยสิ่งดีๆเลยอะนะ ก็คือยังไม่มีเวลาให้แก่กันนั่นเอง แต่ว่าเขาก็ยังคงทำหน้าที่สามีหรือภรรยาของเขาไปอะนะคะ หรือในบางคู่เนี่ยตัวเขาเองก็มุ่งมั่นเหมือนกันแหละ มีงานต้องทำเหมือนกันนะคะ ไพ่ แปดเหรียญเนี่ย คนคนนี้ก็คือนั่งทำงานไปเรื่อยๆ ตัวเอง ตัวเขาเองก็อาจจะมีงานรูทีนอะไรที่ต้องทำเหมือนกัน งานอาจจะเยอะเหมือนกันสิ้นปี ก็คือต่างฝ่ายต่างอยู่ละค่ะ แล้วก็ไม่ romance อะนะในช่วงนี้ แต่ไม่มองว่าเดี๋ยวมกราเนี่ยต้นปีเนี่ยคุณสองคนน่าจะ มีความสุขกับเรื่องของ อินคัม หรือว่ารายได้ที่มันมากขึ้นนะ เพราะว่า คนทำงานมันก็ต้องมี เงินเข้ามาเยอะอยู่แล้วเนาะ เมย์มองว่าเดี๋ยวก็ปีหน้ามันน่าจะมีอะไรดีๆขึ้นนะคะ อาจจะมีช่วงเวลาที่ได้หยุดพักบ้าง เพราะว่าสะสมเงินมาตั้งแต่ปลายปีอะนะ น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะ The World เนี่ยมันก็เป็นไพ่แห่งความสมบูรณ์สุขได้ด้วยนะ คล้ายๆแบบพวกสิบถ้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คิดว่าชีวิต ครอบครัวของคุณมันน่าจะโอเคขึ้นแบบมกรากุมภาอะไรแบบนี้นะคะ ก็รอดูกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเมย์เปิดไพ่โป๊กเกอร์ให้นะคะ โหวันนี้เจ็ดแปดเก้าเลยอะ เลขสวย ก็นั่นแหละค่ะ ช่วงนี้งานเยอะจริงๆนะ อันนี้มันเป็นเรื่องงานเลยแหละนะ อืม มันมีอะไรที่คุณจะต้องแก้ไขด้วยแหละนะ ในงานของคุณนะคุณจะต้องเอาตัวรอดนะ แล้วก็ต้อง ต้อง เอ่อ ทุ่มเททำงานนะคะ ช่วงนี้ต้องทุ่มเททำงานมากนะ เพื่อครอบครัวหรือว่าเพื่อองค์กรบริษัทอะไรของคุณ แล้วก็มีอะไร tricky ที่ต้องแบบแก้ไขด้วยนะ มีสภาวะที่ต้องแบบมีปัญหาให้แก้ให้ดิวนะคะ ในช่วงปลายปีนี้แล้วก็ ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้แน่นอน คุณจะมีทางออกในในปัญหาที่คุณจะต้องฝ่าฟันตรงนี้กับเรื่องงาน ก็ช่วงนี้อาจจะตึงนิดนึงอย่างที่บอก แต่ว่ามันได้รับผลสำเร็จค่ะ ความสำเร็จมันรอคอยอยู่นะ The World นะคะ ก็ เป็นไปอย่างหน้าไพ่เลย เรื่องงานล้วนๆเลยค่ะอันนี้นะ โอเค มีเปิดไพ่คำแนะนำของ Angels ให้นะคะ อันนี้นี่ทั้งคนโสดคนมีคู่นะคะไพ่แนะนำนี้ คนกรกฎที่เมย์รู้จักก็คือทำงานเยอะ มากหลายคนเลยนะคะ บางคนเนี่ยนอกจากงานประจำที่ตัวเองทำแล้วก็ยังไปทำธุรกิจอีก แล้วก็ยังจะไปลงคอร์สนู่นนี่นั่น คือคุณเป็นคนที่แบบ กระตือรือร้นตลอดเวลานะ ชอบทำนู่นทำนี่นะคะ Heart to heart conversation เนี่ยค่ะ Angels แนะนำนะคะว่า ถ้าพอมีเวลานะ อยากให้คุณพูดคุยกับคนรักของคุณหน่อยนะ ก็ อาจจะบอกเขาหน่อยว่าตอนนี้งานเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ต้องทำไอ้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ไม่มีเวลาให้ ก็อัปเดตเขาหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในชีวิตคุณนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นในงานก็อยากให้คุณแชร์กันกับคู่ เขาจะได้รู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะ เขาจะได้ไม่รู้สึกเป็นแบบ alone น่ะนะโดดเดี่ยวสามคทากับหัวนะคะ แล้วก็อาจจะสามารถที่จะบอกเขาแบบนี้ก็ได้อย่างที่เมย์บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทำงานเสร็จคุณจะมีแบบ income เข้ามาเยอะแล้วเดี๋ยวจะมีเวลาว่างมากขึ้น ก็เดี๋ยวพากันไปเที่ยวไหน พากันไปทำอะไร มีโครงการอะไรอย่างเงี้ยก็คือแชร์กันน่ะนะ ควรที่จะแชร์ความสุขความทุกข์กันน่ะนะ แล้วมันจะทำให้บรรยากาศมันไม่ตรึงนะคะ ไม่ตึงเครียด สิบเออไม่ใช่เก้าดาบเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องมาอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณนะ ปิดมันไว้เลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะ พูดคุยอะไรกันได้แชร์กันได้ทุกเรื่องเนี่ยนะคะ ชีวิตครอบครัวมันจะได้ไม่ต้องแบบว่ามี การหยุดชะงักหรือว่ามีความแบบน้อยอกน้อยใจอะไรอ่ะมันจะได้ราบรื่นทุกอย่างนะคะ ซึ่ง ดวงกรกฎมันดีแล้วนะ คือในบางท่านเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องไม่มีงานทำด้วยซ้ำแต่ว่าคุณเนี่ยงานเยอะนะ ดังนั้นเมย์มองว่าคุณโชคดีแล้วแหละ มันขาดแต่ว่ามันก็ต้องแบบเติมน้ำตาลให้แก่ความรักกันบ้างแค่นั้นเองนะคะ ก็ ดีใจด้วยนะคะ ดวงดีนะ เมย์มองว่าดวงดีนะคะ แบบนี้ก็ คนรักยังคงรักคุณเหมือนเดิม อาจจะน้อยใจบ้างนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเดือนธันวาคมก็ ขอให้คุณทุกคนมีความสุขนะคะ สิ้นปีนี้แล้วก็ปีหน้าก็ขอให้โชคดีด้วยนะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมคำทำนายช่อง เมเม่ชาแนล นะคะ ก็เวลาผ่านไปเร็วมาก หก เดือนที่ทำมาก็คือเมย์มีความรู้สึกว่ามันผ่านไปแต่ละเดือนเร็วมาก เพราะว่าเมย์ได้ทำงานอดิเรกในสิ่งที่เมย์รักนะ การอ่านดวงการ ทำนายเนี่ยมันทำแล้วมีความสุขค่ะ มันอาจจะโหลดเยอะนิดนึงเพราะว่าอ่านทุกวันเลย แต่ก็ มันไม่ได้รู้สึกว่าเราเหนื่อยนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรา happy นะคะ ก็จะทำอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็หวังว่าจะมีคนเข้ามารับชมนะคะ ต่อไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ